ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เป็นคลิปที่ ทุเรียนมีอาการนะครับเค็มปุ๋ยนะครับเค็มปุ๋ย นะครับก็ศึกษามาก็ ให้ตัดใบออกนะครับเดี๋ยวจะทดลองเลยนะครับสำหรับต้นนี้นะครับอาการแบบนี้เป็นอาการเค็มปุ๋ย นะครับปริมาณปุ๋ยมากเกินไปนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะขออนุญาตวางโทรศัพท์นะครับวางโทรศัพท์ อนุญาตวางโทรศัพท์ก่อนนะครับแล้วก็ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็คงจะตกแต่งนะครับตกแต่ง อุปกรณ์ไม่มีนะครับติดรถ กลับบ้านหมดนะครับ จริงๆแล้วก็ต้องใช้กรรไกรนะครับใช้กรรไกร พยายามเอาใบออกให้เกือบหมดนะครับลดการคายน้ำนะครับ เอาไว้เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับสังเกตใบนะครับใบขอดใบเนี่ยเขาจะเล็กนะครับ ตรงโคนก้านใบเขาจะเล็กนะครับ แต่งรอกันไกลครับเดี๋ยวกรรไกรมาครับ อาการเค็มปุ๋ย นะครับ วันนี้ก็ได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้ นะครับที่อำเภอบ้านกวดนะครับน้องประวิทย์นะครับได้แนะนำวิธีการ จริงๆแล้วก็ปล่อยให้ใบร่วงเองนั่นแหละครับแต่ว่าน้องบอกว่าถ้าตัดใบได้ก็ยิ่งดี จะเป็นการลดการคายน้ำนะครับ ลดการคายน้ำของพืชนะครับ เราก็รอยอดใหม่นะครับรอยอดใหม่ ถึงเราไม่ตัดมันก็จะร่วงอยู่แล้วนะครับ อย่างนี้เป็นอาการของ การเค็มปุ๋ยนะครับการเค็มปุ๋ย อาการของการเค็มปุ๋ยใบก็จะเป็นประเภทนี้ประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้ นะครับ หลังจากที่เราแต่งแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เอาไว้เหลือไว้บ้างครับเหลือไว้บ้างแล้วก็รอติดตามดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร นะครับ ครับนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับที่อยู่ติดกับต้นกล้วยนะครับเดี๋ยวก็จะทำการแต่งใบนะครับเดี๋ยวแต่งใบ นะครับสังเกตไว้แล้วเรามาติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับนี่หลังจากที่ตกแต่งไว้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามต้นนี้อีกครับ ครับสำหรับต้นนี้ก็ ใบอ่อนเริ่มแตกมาก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับก็สามารถตัดแต่งได้บ้างเล็กน้อยครับ ครับหลังจากที่ ตกแต่งไปก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามอีกนี่ครับนี่ก็เป็นต้นที่ 3นะครับ ครับจริงๆต้นนี้ก็ มีอาการเป็นมานานแล้วนะครับแต่ไม่ได้รับการตกแต่ง ครับเดี๋ยวเรามาตัดตกแต่งกันนะครับว่า จะออกมาแบบไหนนะครับ ต้นที่4